ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊ญา พารวยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกด ติดตามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาวัด
จ้ะบัดนี้อันเจ้กับ
โนนจำปาเนาะค่ะเนาะของปู่คำตาค่ะ
อันตู่กับพามาอยู่วัด ปู่คำตาเนาะค่ะเนาะ เอาไปฟังปู่แล้วนิมิตซะก่อน
หลังจากสวดมนต์แล้วเนาะ มันมาแล้วสวดเต็มแล้ว เบิ่งต้นไม้เด้อมันมา มันก็ลาน เบิ่งต้นไม้เอา คือมันพระ
หาทางบ้าน
นายเบิ่งต้นไม้เอามันมา
แม่ตู้กับนิมิตเนาะค่ะ
มันเข้าไปบอก
มาบ่ท่านเจ้าค่ะ
เอามาหั่นหมูบ่
ค่ะขอ
เอาปากกาแดงตัว
ขอนิมิตใหม่ในเจ้าค่ะ
ฮะ
ขอฟังนิมิตไอ้ปูให้ม่ในเจ้าค่ะ
โอ เมื่อคืนนี่มีตอน คล้ายๆเอา กึ่งรับกึ่งตื่นนะผู้มันมาบอกกันเนาะ ให้เบิ่งต้นไม้เอาเด้อตื่นขึ้นมาน่ะ ให้ลูกให้หลานน้องเพิ่นว่าจังซี่อยู่ต้นไม้นั่นล่ะบ่ให้ยุ่งได้ให้อยู่ต้นไม้เพิ่นว่า ต้นไหนล่ะ เอ้าต้นอยู่ข้างอ่างเพิ่นว่าจังซี่ข้างอ่างปู่ย่าว่าจังซี่นี่เพิ่นว่าข้างอ่างน้ำมัน มันคือบ่เห็นเอาไปเบิ่งดีๆแล้ววางจังซี่เนาะ ก็เลย เห็นลูกหลานเขามาก็เลยบอกแนะนำให้นั่นล่ะ แน่เขาไปเบิ่งนั่นล่ะเห็นเป็นตัวจังไดลูกหลานมันเห็นแล้ว ให้เพิ่นเห็นด้วยย่ามาลงส่งเพิ่นเอาจังไดตัวใด
ก็นั่นแหละจ้ะเพิ่นเขียน
เขียนตัวเขียนให้เพิ่นตัว คือบ่เอาแดงยิงครึ่งหน่อยคือเขาเนี่ย
อัน แม่รัดแล้วเขียน
เออ
เย้าเขียวหาแดงยิงครึ่งอะเนาะ
โอ้เอาแดงจึ้งครึ่ง
เออเดี๋ยว
แม่นก็สิแม่น
แดงจึงครึ่ง
แดงยิงครึ่งเข้าไปใส่น่ะ
แดงจึ้งครึ่งแดงจึ้งครึ่ง
มันต้องแดงจึงคือมันจังแมนได้ติปู
มันค่อยคัก
ไปคัด
แม่นแม่นแม่น
ใส่นอแดงจึ้งครึ่ง
อ๋อนั่นแดงหลายแดงอยู่
นั่นบ่ครบ บูหลายแดงเด้หยิบขึ้นมาแล้วเด้
มันบอก เอาแดงนี่จ้ะเอาแดงนี่
บู เอาเขียน ให้แม่เราเขียนให้
หลายแดงแต่แดงหมดอายุ
เอาแดงหมดอายุ แดงบ่มือมีมือ
เขียนแม่ผู้เห็นเขียนแม่
อันใช่ล่ะแม่ตู้
ให้เรามาเขียนแม่ผู้เรา
แม่ตู้มาเขียน
ไม่ตู้มาเขียนตัว
เอามาเขียนมาเขียน
ให้ ผู้เล่าอันมีเห็น
ไม่ตู้ผู้สัตว์เนาะ
ได้เพิ่นผู้มีเส้นทีละ
สัมผัสน่ะ
ผู้เส้นได้ผู้สัมผัสได้
เรามีเส้นมีเหลียวเห็นเอา เจ้าเห็นอย่างแน่
เอาตู้เขียนใส่เลยเห็นเลยตัวใด
เห็นน่ะ
มาที่มาที่
ถ้า
พี่เราเป็นตู้อยู่นะพี่รถ
มาที่
คักโลด
จัง
เขียนต่อหน้า
ถนัดโลด
ซี่เนาะมันมีอันโตที่เห็นที่แรกนั่นจะให้อันเบิ่งจับใส่กันเอาเด้อคือว่าเพิ่นอยู่คนละหม่อง
โปรด เขียนตัวใหญ่ๆเด้ออย่าเขียนรีบ
เอาใหญ่ๆเด้อซ่าๆ
อ้าว
ซ่า
ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
เอา
แล้วก็จะมีอันนี้บ่ทันได้จับคู่เด้อจ้าเด้อที่เห็นที่แรกเด้อ
โอ้
ที่เห็นที่แรกนะ บัดนี้ย่างเขาไปใกล้ๆ อันนี้คือเขาเบิ่งอยู่ไกล แล้วย่างเขาไปใกล้ๆเพิ่นสิเป็นจังซี่ เพิ่นจะเป็นมาจังซี่นะ
อืม
จังซี่
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า เลขอยู่ในโตเดียวกันจังซี่ จังซี่
อืม
เพราะว่าอันเบิ่งไล่นี่ก็สิเป็นหา
อืม
เบิ่งไล่นี่ก็เป็นเก้า
ค่ะ
จังซี่ล่ะค่ะ มีซ้ำนี่เลขที่เห็นอยู่นี่
เอานั่น3 5กับ3 2กับ0บ่ได้จับคู่ให้บ่ให้เบิ่งให้แล้ว
อันนี้เบิ่งได้ไกล
ให้เบิ่งเอาค่ะเพราะว่าอันนี้เขาเบิ่งไล่
อันนี้เบิ่งไกล
เลี้ยวไกลบ่ค่ะ
ไกลเห็นจังเห็นมีเลขสี่โต
อืม อืม
แต่ว่าบัดไปเบิ่งไกลๆเห็นเลขตัวเดียวซ้ำนี่
อืม
อืม
บัดเลขตัวเดียวซ้ำนี่นี่เพิ่นสิมาจังซี่เพิ่นสิเป็นจังซี่เฮาเบิ่งสิเป็นเก้า แต่เฮาเบิ่งมาจังซี่สิเป็นห้า
อืม อ๋ออยู่ในนั้นในหนึ่งตัวมีเลขสองตัว
จ้ะ ในตัวเดียวกัน
อืม
จ้ะ
ในตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ที่เป็น9กับ
จ้ะ
5 เลยขยายผลออกมาเลยเป็น59
เก้ากับห้า
แม่น
ซ้ำนี่แล้ว
เอาสนั่นจบบัดเนาะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
นี่แหละบ่สมบ่
ได้งามบ่เนาะ
อืม
จ้ะ
ได้งามบ่ตัวเนาะทั้งเฮ็ดให้มา
งามสวยงาม
อืมคันนี้
งามแล้ว
บ่ผิดหวังเนาะบัดนี้
ครับ
คันแดงจึงครึ่งเนี่ยมันว่าผิดหวังแล้วปูคันแดงจึงครึ่ง
ตามนิมิตนั่นล่ะ มันคักกว่าเนาะ
ตามนิมิตปูนิมิตว่าอันไปเบิ่งอยุดต้นไม้อยู่ข้างอ่างปู
น่ะตาม เพิ่นก็ขึ้นให้อีหลีเนาะ
ค่ะ
ตามเพิ่นนั่นล่ะ
เดี๋ยวอัน
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเขาว่าเนาะ
ครับ
มันผู้ใดศรัทธาก็ได้จังซี่ล่ะ
เอาไปเบิ่งอยู่ต้นไม้ต่อบัดนี้พี่น้อง
ไอ้เบิ่งต่อเด้อตัวใหม่พากันยาวไปเบิ่งเด้อลูกไป
ครับไปมันสิแม่น
หมุน
สัมภาษณ์แล้ว
บ่
มาให้เบิ่งจักหน่อยได้เด้อพี่น้องบัดนี้
สิแม่นบ่ เบิ่งตัวใหม่ต่อเนาะ เบิ่งอยู่บ่
พี่น้อง มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิเป็นก็ยังเกตูเห็นบ่ พี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะเนาะ ปู่ย่าเพิ่นปู่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้าง เอา นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาคือ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เป็น เลขตัวใดให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเฮาเบิ่งมาจั่งซี้จะเป็นเก้าเด้อค่ะ จะเป็นหาค่ะถ้าเฮาเบิ่งมาจั่งซี้จะเป็นหา ถ้าเฮาเบิ่งมาจั่งซี้ก็จะเป็นเก้า
นี่เด้อค่ะพี่น้อง
แม่เอ้ยเปิดหูตาทิพย์โลกทะแม่
เห็นเจตูเห็นเป็น
เนาะจ้าเนาะ
เบิ่งจังหนึ่งเป็นเก้าเบิ่งจังหนึ่งเป็นห้าในตัวเดียวกัน เพิ่นก็เลยเขียนเป็น59ตัวเดียวเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปจ้องน้ำกันค่ะว่าสิเห็น
แม่นวล
ตรงใดเนาะค่ะ
แม่นวลมาเบิ่งบัดที่นี่มีละเลขสามขึ้นพร้อม เป็นเลขสามขึ้นพร้อมแล้วเบิ่ง นี่เลขสามขึ้นกลางๆแม่นบ่เจ้าว่า
เลขไอ้เลขห้าอยู่ทั้งหน้าบ่
นี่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 อันนี้จะถ้าเฮาเบิ่งมาจั่งซี้จั่งซี้จะเป็นห้า
อืม
แต่บัดที่นี่เพิ่นขอดลงมาจั่งซี้นำมันก็เลยสิเบิ่งเป็นเก้า
อืม
บัดนี้เฮามาเบิ่งอีกบัดนี้มันเป็นเลขสามอยู่กลางเห็นบ่
อยู่กลางน้อยๆนั่นอยู่กลางมองอันนั่นเนาะ
แต่เก่าข่อยเห็นจั่งซี้เป็นเทิงล่างเทิงบนที่แม่นวล
อืม
บ่แม่นสิมีสามมีเก้ามีห้า
395ติ แล้วมาสับก็สิเป็น
แต่ว่า มาเฮ็ด5335 5995แล้วก็
จ้าจ้าจ้า
5335 5995แล้วก็9339นี่ เดี๋ยวข่อยสิซับออกให้เพิ่น
จ้าจ้าจ้า
คิดว่าสิเป็นถ้าเกิดเพิ่นมาสิอาจสิมาเทิงบนเทิงล่าง
จ้า
แต่สำหรับผู้เฮาเบิ่งเนาะนี่
จ้า
เลขสามอยู่ทางใน
น้อยๆอยู่กลาง
น้อยๆแต่ว่าเลขหางามงาม
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเฮาไปเขียนปะเฮาไปเขียนปะ
เจ้ไปเขียนไป
เฮาไปเขียนเนาะพี่น้องเนาะไปพาพี่น้องไปเขียนพาพี่น้องไปเขียนไหมเขียนไหมเขียนไหมจะมาจริงจะมาเป็นแบบใดสีแต่เก่าจะเป็นบนเป็นล่าง
มีเส้นเนาะประเทศ
ว่า
คือแล้ว
ดีบ่ดีมาทั้งสามโตตรงๆคนนี้เนาะค่ะเจ๊
จ้า
593ติ
บ่อยากสิเว้า
งามบ่
ได้หมด
มันเลขงามค่ะ
มักบ่แอดมักบ่
มัก
มักนำกันบ่ล่ะ
เนาะมัก
มากค่ะมากค่ะ
มักสุดตู
ซองไม่ดู
เอาพอแล้วพอแล้วเพราะว่าเห็นคักแล้ว
เอาละ
เพิ่นชัดแล้วค่ะ
เห็นอยู่ในโตเดียวกันพร้อม เห็นเลขเห็นเป็นจังซี่ล่ะ เป็นแบบนี้แล้วบัดที่นี่สิมีเลขสามอยู่ในกลางเลขหางสิเนี่ย
เลขหาสีอุ้มไว้
จ้ะ เลขหาสิอุ้มไว้
ดูครับคุณเล่น
ก็เลยอัน
ขึ้นมาบาดเอาตัว
ก็เลยมาแปลออกเป็นแบบนี้จ้ะ
เนาะ
มักตัวใดก็ซื้อเอา แต่ว่าอั่นเอาไปเสี่ยงซะก่อน
แม่น
อย่าเฝ้า